ยันสวัสดิ์ระดวงวิญญาณและขอต้อนรับเข้าสู่ห้องสมุดของสวัสดิ์พิเศษในวันนี้เราอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์ 4 วันนี้เราขอมารีวิวเป็นไอดีรองของผมนะ อยู่เซิร์ฟ 97 เป็นอันดับที่ 9 ของลานประลองแรงค์โก ไม่คิดจะขึ้นอันดับนะ ก่อนอื่นก็พาไปดูศูนย์ฝึกก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าอันนี้อยู่ใกล้ที่สุดนะ ก็จะใช้ตัวละครประมาณนี้ลูกน้องศูนย์ฝึกก็จะปลดแค่
ศูนย์ฝึกประ
3 อันอยู่ตอนนี้ ฝึก skill อัพไปประมาณนี้อยู่ ส่วนตรงนี้ก็เหรียญหมดนะ อัปเกรดก็ได้ประมาณนี้ ฝึกสายก็เป็นสายต่อสู้เลเวล 4 นะ เอ้ย ขั้น 4 โอเค ก็คลิปหลุดเนาะ ไม่เป็นไร แก้ละ ถ้ามีเสียงฝนก็ขออภัยนะ ฝึกสายเทคนิคเป็นขั้น 3 นะ ส่วนสายพลังจะเป็นขั้น 5 สายพลังผมจะอัพให้สุดๆนะ เพราะว่าสายพลังผมจะ
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
มีตัวเทพอยู่แค่ 2 ตัวนะ
なかったの？
คือ
もういいって言ってるでしょ。
ทัตสึมากิกับวัคซีนแมนนะ ศูนย์ฝึกแนะนำเสร็จแล้วนะ ส่วนอันประจนภัยก็อัพประมาณนี้ ยังไม่ได้ไปตีเพิ่มนะ โอเค เอ้ย ก่อนอื่น อันนี้เลย PVP ลานประลองนะ อยู่อันดับที่ 9 ของแรงโก ยังไม่ได้อัพเพิ่มนะ เพราะว่าไม่มีตัวละคร SSR บวก มันไปเกลือกับด้วงตอนนั้นนั่นแหละ อ่ะ PVP อันนี้เป็นเรียลไทม์ชำนาญกลยุทธ์นะ 249 แล้วเล่นไม่ครบนะเมื่อกี้ อ่ะ ลืมอันนี้
趣味でヒーローをやっているものだ。
ไซตามะนะ story ก็ยังเปิดได้ไม่เยอะเลย story ก็จะเปิดไปประมาณนี้อยู่ ใกล้แล้วล่ะ ใกล้อันสุดท้ายแล้ว ส่วนทักษะ โอเค ประมาณนี้ หน้าแรกจะอัพโจมตีกับคลิเต็มนะ HP กับต้านทานอัพไม่เต็ม อัพแค่ 5 ส่วนนักกล้าจะอัพโจมตี 7 อัตราคลิ 13 เอ้ย damage คลิ 13% 13/15 เรียก 13 ก็พอ ส่วนอันด้านล่างก็อัพแค่ 5 นะ แล้วก็นิยมจะอัพโจมตีอยู่ 4 damage ulti 9 5 เหมือนเดิม 5 อีกแล้ว แล้วก็ตัวละครก็จะมีประมาณนี้ ก็จะมีตัวที่ผมปักหมุดไว้นะ เป็นตัวละครที่ได้ใช้งานแน่ๆ อย่างฟีนิกแมนผมจะเอาร่าง 2 กูพิสุทธิ์นี้ก็เอานะ ส่วนแฟตอันนี้จะเอามาใช้แค่ร่างแรกไม่เอาร่าง 2 นะ ก็ตัวละครจะมีประมาณนี้ โอเค ไปดูที่ House กันต่อ Figure นะ มีอยู่ 8 ชั้นตอนนี้ อันแรกยังไงก็ต้องครบนะ อันที่ 2 ก็ขาดราชาใต้ดิน อันที่ 3 ไม่ขาดนะ ครบหมด ชั้นที่ 4 ครบ ชั้นที่ 5 ขาดทัด ชั้นที่ 6 ขาดราชาทะเล ชั้นที่ 7 ขาดเมลซากาดโกริบัส แล้วก็เกียรติกันชูป ชั้นที่ 8 โบลอส คิงอะตอมิก แป๊บนึงนะ ขอรับตรงนี้แป๊บ โอเค ฝึกฝนขั้นต้น อัพครบ อัพเต็ม 100% ขั้นกลางก็ 61% นะ ได้ขั้น 2 ลงยิมขั้นสูง อัพไปเป็น 3 นะ 73% แล้วก็ลงยิมสุดยอดนะ ขั้น 2 36% ก็คอจะมีแค่ 4 อันอยู่ จะมีจักรพรรดิเด็กนะที่ขาดแค่อันนี้ เป็นชิปสีส้ม แผ่นอัจฉริยะ ขาดอีกไม่กี่อันก็จะขึ้นเวล 3 ได้แล้ว ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวรอขึ้นเวล 70 ก่อนนะ ขาดอีก 1 เลเวล เวล 70 ก็อีกนิดนึง โอเค ถึงเวลาที่เรารอคอยกันมานานก็คือตัวละครนะ ถ้าสมากิก็ปลดล็อกความสัมพันธ์ได้ไม่หมดหรอก เพราะว่าไม่มีตัวละคร จริงๆ ถ้าผมเลือกที่จะข้ามด้วงของเดือนที่แล้ว แล้วก็ข้ามซิลเวอร์แฟงของเดือนนี้ ผมสามารถหยิบกระบองเหล็กรีเทิร์นของเดือนนี้ได้นะ แต่ก็ไม่เป็นไร จริงๆ ผมควรจะเอาทัดร่าง 2เนี่ยอยู่ใน ID หลักเลย เพราะว่า ID หลักผมได้กระบองเหล็กแน่ๆ
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
ฟุบุกิร่าง 2 อันนี้ไม่น่าจะได้ ยุงแดงเกโลเกโลเงี้ย
聞こえなかったの？
โอเค
もういいって言ってるでしょ。
มาดูอันแรกกันเลย บทกรอบจะเป็นกรอบทองนะ เวล 69 limit skill 10 อัพ 60 นะ ดาวก็ขาดอีกแค่ 23 เศษ จะขึ้น4ดาวได้ละ ดาวม่วงก็ปลดได้แค่นี้อยู่นะ ประวัติเปิดบทไม่หมดหรอก เปิดบทแค่2อันนะ ทักษะปลดหน้าแรกคือ damage ใกล้เต็มละ พลังโจมตีขาดแค่อันนี้1อัน แล้วก็จะอัพอันนี้ต่อ ใส่เป็นแผ่นคมดาบเลเวล 5 นะ ได้มาจากกิจกรรมวันๆของไซตามะ
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
เดดดำพลังจิต2ดาว เลเวล 69 นะ อัพเต็ม ตาเฉพาะ 2 ดาว เลเวล 69 เหมือนกัน ก็จะใส่เป็นเกือบครบเซตเดรส จริงๆ ไม่ต้องใส่เซตเดรสก็ได้นะ แต่เซตเดรสผมได้มาจากกิจกรรมวันๆของไซตามะไง และคือมันได้โจมตีมาหมดเลย
もう一回C 級から出直したらどうかしら。
จริงๆมีอีกอันหนึ่งนะที่ผม
何それ。
อ๋อไม่ใช่อันนี้
もう一回 C 級から。
出直したらどうかしら？
โอเค ก็จะได้มาจากกิจกรรมวันๆของไซตามะหมดนะ ทั้ง3อันนี้เป็นโจมตีทั้งหมด และแค่อันนี้นะที่ยังไม่ได้ การ์ด buff ฮีโร่จะเป็นโบนัส speed 1อัน ลดป้องกัน1อัน แล้วก็โบนัส HP 1อัน โจมตี แล้วก็โบนัสต่อสู้ การ์ด buff สายพลังจะเป็นโจมตี HP แล้วก็ลดป้องกัน การ์ด buff ระดับ S เป็นป้องกัน อันนี้เป็นการันตีเลยนะ แล้วก็ HP โจมตี แล้วก็ป้องกัน แล้วก็พลังโจมตีของทัศจะอยู่ที่
もう一回C 級から出直したらどうかしら？
120,000 นะ ยังไม่สุดมาก ความเร็วก็ลดมาเยอะมากจากตอนแรก 200 เพราะว่าผมเอาความเร็วไปยัดให้มูเมงนะ
正義の自転車乗り、
นี่
無面ライダー参上。
เอามายัดให้มูเมงสุดๆไปเลยนะ จริงๆ อันนี้เป็นของทัศนะ แต่ก็เอามาให้มูเมงให้มาใช้ buff ความเร็ว จริงๆ ก็ควรจะอัพดาวให้เพิ่มแหละ โดยความเร็วมูเมงก็จะอยู่ที่ 300 เป๊ะๆด้วย โอเค ต่อมาด้วง ก็ขาดความสัมพันธ์แค่ 3 ตัว ราชาใต้ดิน ราชาทะเล โกลิบัส โกลิบัสไอดีหลักผมก็ยังไม่ได้นะ เพราะว่าผมไม่ได้ลองเศษ จริงๆด้วงผมถ้าผมได้ลูกแก้วมาผมเก็บ เกริวรีเทิร์นเดินหน้าแค่เอาลูกแก้วมา เอ้ย แค่เอาแค่หินมาก็คุ้มแล้ว เพราะว่าหินมันก็ขาดแค่หินอันเดียวนะ ผมเลยเอามาอัพบาคุซันไปเลย จะได้ใช้งาน ปลดกรอบก็ใกล้จะกรอบทองแล้วขาดอีกนิดนึง limit skill เลยเป็น9 ดาวก็3ดาว ไม่ได้อัพเพิ่มนะ เศษไม่พอ แล้วก็ไม่อยากจะอัพเพิ่มด้วยตอนนี้ 2ดาว ม่วง ทักษะเปิดแค่1นะ เพราะว่าตัวละครไม่ครบ ตรงนี้ก็เปิดไม่หมดนะ เพราะว่ายังไม่ได้ฟาร์มเพิ่ม
何それ、くだらないな。
อย่ารีบ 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 แล้วก็อันนี้ ไอเทมเฉพาะอาวุธเฉพาะนะ เป็น1ดาวนะ 40 เลเวล 40 ตาเฉพาะเลเวล 52 นะ 2 ดาว ก็ยังไม่ได้อัพเพิ่มนะ เดี๋ยวขออัพเพิ่มให้ก่อน อัพเพิ่มก็ประมาณนี้นะ 56 ไม่ค่อยต่างจากเดิมเลย ของที่ใส่ก็จะเป็นของทอง2ชิ้นนะ เป็น HP โจมตีเปอร์เซ็นต์ 2 อัน แล้วก็จะใส่เป็น HP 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 ป้องกัน การ์ด buff ก็ไม่ได้มีอะไรมามากนะ ใส่มาลวกๆยังไม่ได้อัพเลย เลือดของด้วงก็จะมีอยู่ที่ 430,000 ต่อไปเป็นจักรพรรดิเด็กนะ
何それ、くだらないな。
ค่าความสัมพันธ์ก็ปลดไปประมาณนี้อยู่ ยังไม่ได้อัพตา ยังไม่ได้อัพดาวให้ตาเฉพาะเลยเหรอเนี่ย แต่อาวุธเฉพาะอัพเป็น2ดาวแล้วนะ โอเค ค่าความสัมพันธ์ก็เปิดได้ประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่ก็จะขาดเป็นเมทัลไนท์นะ ทุกอันต้องมีเมทัลไนท์แฮะ
僕塾あるから帰っていいかな。
โอเค กรอบก็จะปลดใกล้กรอบทองนะ แต่ยังไม่ได้ปลดตอนนี้หรอก limit 9ดาวก็ใกล้จะปลด3ดาว แต่ก็ยังขาดเศษอีกเยอะเพราะว่ายังไม่ได้เอามาเพิ่มนะ ดาวม่วงก็ไม่ได้ปลดนะ เพราะว่ายังไม่3ดาว ตรงนี้ก็ไม่ได้ปลดนะ ไม่ได้ปลดเยอะมากเลยจากพลาสติกเนี่ย ถึงจะเป็นลูกรักก็เหอะ ก็ตามนี้ อาวุธเฉพาะเลเวล50 2ดาว ตาเฉพาะเลเวล21ไม่ได้มีดาวนะ อุปกรณ์ก็จะใส่เป็นโจมตีอัตราคิ โจมตี HP โจมตี HP เอ้ย โจมตี HP เปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตี HP โจมตีความเร็ว การ์ดบล็อกก็ใส่ลวกๆเหมือนเดิม
私は人間どもが環境。
อ่ะ ลืมให้ดูอีกละ
何それ、くだらないな。
โจมตีก็400,000เอ้ย47,000นะ400,000นั้นเยอะเกิน
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことに。
ต่อมาเป็นวัคซีนแมนนะวัคซีนแมนตัวนี้ก็ไม่ได้ปลดกรอบทองเหมือนเดิม
ワクチンマンだ。
ส่วนตรงนี้ก็จะเก็บไว้ให้ทัดนะ
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
เก็บไว้ให้ทัด
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことに。
ลิมิตปลด 7 ดาวก็ยังไม่ได้ปลดสีดาวม่วง
ワクチンマンだ。
เอ้ยใช่ เดี๋ยว ดาวก็ยังไม่ได้ปลดสีดาวเหลืองสิ เออ พอไหม ไม่พอ ซื้อเพิ่มสีรอครับแล้ว <laughs> ซื้อเพิ่มสีรออะไร ปลดดาวม่วงจะเปิดอยู่ที่1ดาวม่วงนะ
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって生まれたワクチンマンだ。
ของไม่พอ โอเค ปลดไปประมาณนี้ก่อนนะสำหรับวัคซีนแมน ก็ทักษะไม่ได้เปิดเลยนะ ทักษะตรงนี้เปิดมานิดเดียว ประวัติก็ไม่ได้เปิดหมด เปิดแค่2นะ
ヒーローとやらを殲滅すれば地上はわしらのものだ。
เป็นลูกน้องศูนย์ฝึก อัพถึง4 ดาว1ดาวม่วง ทักษะไม่ได้ปลดนะ บาคุสัน ตัวนี้เป็นหัวหน้าศูนย์ฝึกนะ ใกล้จะปลดกรอบทองได้ละ ลิมิตอยู่ที่7 ปลดดาวอยู่ที่2ดาว 2ดาวฟรีด้วย ตามนี้ บอลทองก็ลูกน้องศูนย์ฝึกนะ ดาวก็4ดาว1ดาวม่วง
自分たちに
จีทัศอันนี้ไม่ได้ใช้อะไรมากนะ
必要性がないと思っている
ใกล้ปลดกรอบทอง
どもの
4ดาว1ดาวม่วงเหมือนกัน
遺伝子を残す資格はない。
ทักษะก็ไม่ได้ปลดนะ หน้ากากหวานลูกน้องศูนย์ฝึกก็เหมือนเดิมอะ
俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
ซ้ำๆเหมือนเดิมเลย ก็จะมีซ้ำๆอยู่แค่นี้เนาะ แล้วก็ ฝนเริ่มตกแล้วฮะ งั้นผมพาไปให้ทุกคนดูคลิปที่ผมป้องกันซิลเวอร์แฟงได้แล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้คลิปนั้นมันไม่มีอ่ะ ก่อนอื่น ผมพาทุกคนไปตีเมลสกาดก่อนดีกว่า จริงๆกะจะเก็บไว้ใช้ตอนพรุ่งนี้เลยนะ เพราะว่าผมตีมาถึงอันสุดท้ายแล้ว แต่ก็จะให้ทุกคนดูนะ วิธีการตีเมลสกัด น่าจะได้เร่งความเร็วด้วยแหละ ไม่ก็กดข้ามทิ้งไปเลย เพราะว่ามันจะเสียเวลาของคลิปเกินไปนะ ปิดไปเลย หมัดสยบมารเปิดมานะ ยังไงก็ถ้าไม่ติดคีก็ยังมีตัวละครช่วยให้ติดคีอยู่นะ อย่างโซนิกไม่ติดคี จักรพรรดิเด็กมีคีอยู่ ไม่ติดคี บิสคิงก็ไม่ติดคีแบบเนี้ย damage จะลดลง มาคุซันตีธรรมดา สรุปคือไม่ติดคีกันทั้งทีมเลยนะแบบเนี้ย มันจะตีบอสยากขึ้นมานิดนึงนะหน้าตะวันไล่ตีไป ไม่ติดคีเหรอ โซนิกฟันธรรมดานะ ไม่ติดคี บิสคิงมันไม่นับคีจากการที่โดนจากการที่ไล่ตีนะ ไม่เป็นไรนะ ถ้าได้ ulti โอกาสคีก็มีเยอะ งั้นเหรอ มันไม่ติดคีอ่ะ ติดคีละ เฮ้ยแต่ตัวละครก็ถึงนะหน้ากากหวานก็ตี ไม่ติดคีไม่เข้าใจทำไมมันไม่ติดคีทำไมตอนที่ไม่ได้ถ่ายคลิปมันติดคีอ่ะ ถ้าซึมากิเลื่อนหินทำลายฟ้าไปขอให้ติดคีเออติดคีสักทีนะบาคุซันมือมีดขุนนรก ไม่ติดคี <laughs> ก็จะทำอยู่แต่คำเนี้ย ก็จะปล่อยให้มันซ้ำๆแบบนี้ต่อไปนะ หน้ากากหวานติดคีสักทีนะ ก็ขอกดข้ามทิ้งแล้วกันนะ ไม่น่าจะได้สถิติใหม่ แต่ปกติก็สถิติใหม่ตลอดนะ สาเหตุที่ผมบอกว่ามันไม่น่าจะได้สถิติใหม่ก็เพราะว่ามันไม่ติดคีตอนช่วงต้นเกม ขอข้ามทิ้งไปเลย ได้สถิติใหม่ด้วยแฮะ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการตีบอสกิลกับต่อต้านบุกรุกนะ เพราะว่าต่อต้านบุกรุกเนี่ยมันได้ของค่อนข้างดีแล้วก็ มันถ้าจะไม่ผิดมันได้เป็น อ่ะเดี๋ยวตีให้ดูเลยแล้วกัน แต่ก็จะขอกดข้ามทิ้งหมดนะ คือมันจะได้เป็นไอเศษทักษะ เศษทักษะมันมีข้อดีตรงที่ว่า มันเอาไปอัพไอ้การ์ด buff ได้ มันไม่ใช่เศษทักษะอีกมันคือของที่เอาไว้อัพการ์ด buff เออ ของที่เอาไว้อัพการ์ด buff มันมีข้อดีนะ ก็จะใช้เซตเหมือนกับทีมตีบอสตอนแรกเลย ก็ขอกดข้ามทิ้งเหมือนเดิมนะ เพราะว่าตอนนี้มันก็กินเวลาคลิปมาค่อนข้างเยอะแล้วอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคลิปเป็นรีวิวอาวุธของราชาใต้ดิน อาวุธซิลเวอร์แฟงน่าจะไม่ได้ลง อ่ะนี่มันจะได้มาเป็นพวกนี้นะ แต่ดูเหมือนว่าจะขาดไปอย่างหนึ่งแฮะ ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมขอตีให้มันได้กล่องแรกเลยดีไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่า มันเปลือง เก็บไว้ให้วันหลัง โอเค เราไปดูคลิปที่ผมป้องกันซิลเวอร์แฟงดีกว่านะ หรือจะให้ผมตีเลยทีเนี้ย เพราะถ้าให้ผมตีคือมันรีหาแป๊บเดียวนะ ผมจำอันดับเขาได้ คนนี้เลย ที่เป็นซิลเวอร์แฟงมาตีผมนะ ก็คนนี้เขาไม่ได้โหดอะไรมาก พลังเขาไม่ได้เยอะมาก แต่ถามว่าเขาโหดไหมเขาโหดนะ แค่ทีมผมมันถึกเกินไปอะ เฮ้ยแต่เขาเถื่อนนะ ฆ่าได้หลายตัวเลย ฆ่าไปครึ่งทีมอะ ตีให้ดูเลย ขี้เกียจไปเอาคลิปมาให้ตัดดูละ แต่นี่ผมปรับทีมแล้วนะ มูเมงมาใส่แทนคำรามยุติธรรมไปนะทัตสึมากิเลื่อนหินทำลาย เฮ้ยซิลเวอร์แฟงได้เปิดก่อนนะ สไตล์ข้าง ฟาดมาเลย แล้วก็หมัดเหล็กวายุไซโคตามต่อ เนี่ยทีมเขาถือว่าโหดนะที่ฆ่าตัวละครฝั่งผมได้เยอะ
不愉快。
แต่จริงๆเขาจะฆ่าได้3ตัวนะ
消えて。
ถ้าเป็นคลิปตอนแรกคือเขาจะ โห อ่ะหลบแบบดิจิตอลอีกครั้งหนึ่งนะ ซิลเวอร์แฟงชอบหลบดิจิตอลนะ คำรามยุติธรรมมาติดสนามพลังตาย ถ้าจะไม่ผิดซิลเวอร์แฟงมันไม่มีหลบ สนามพลังใช่ปะ ไม่น่าจะมีหลบ damage ต่อเนื่องนะ ขอไปอ่านใหม่แป๊บนะพอดีว่าลืม ไม่ค่อยจะได้จำอะไรพวกนี้ที่มันเยอะๆหน่อย ซิลเวอร์แฟง สำหรับ passive จะกัน damage โดยตรง damage โบนัส damage รวมแรง แล้วก็ damage กระหน่ำ ไม่กัน damage ต่อเนื่องนะ ซิลเวอร์แฟงติดข้อเสียตรงนี้แหละ มันไม่กัน damage ต่อเนื่อง อ่ะก็ไม่เป็นไรนะ งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปรีวิวราชาใต้ดินร่างที่2เป็นคลิปรีวิวอาวุธ เฉพาะ3ดาว เดี๋ยว ผมต้องมานั่งไล่หาใน real time อีกว่าใครมันมีอาวุธของซิลเวอร์แฟงบ้างนะ แต่ จากเท่าที่ดูมันก็ไม่ค่อยมีคนจะใช้ซิลเวอร์แฟงกันสักเท่าไหร่เลยฮะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเล่นไปเกลวินกันนะ เพราะว่าซิลเวอร์แฟงมันไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นเนี่ย มีซิลเวอร์แฟงแต่เป็นร่างแรก ส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็นเกลวินกัน ก็ไม่น่าจะได้เจอหรอก แต่ถ้าถามว่า ราชาใต้ดินมีไหม อันดับ1เซิร์ฟจีนผม เขาเหมือนว่าจะจัดทุกตัวนะ งั้นก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันนะ เป็นคลิปรีวิวอาวุธราชาใต้ดิน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ